สวัสดีครับสวัสดีครับ คิดดูคือแบบฉุกละหุกขนาดไหนนี่คือต้องเอาอะไรมากินหน้าใหม่เลยเนี่ยคือแบบงงงทุกคนนะครับนี่นะพี่ในหมดเวลา1 นาทีครึ่งเอ้ยกี่นาทีแล้วเนี่ย สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับเล่เข้ามาครับเล่เข้ามา เอ้ยวันนี้แขกรับเชิญเพียบเลยอ่ะวันนี้มีอัดนะครับมีพี่เอ๋ยนะครับไวเปอร์เดมอนนะครับมีคุณเจมลาปิสนะครับผมแล้วก็พี่ลี่นะฮะเอาว่ะวันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9เอ้ยครบ10พอดีเอาว่ะ
ใครยังไม่เข้า
พี่เอ๋ยค่ะพี่เอ๋ย
เข้ามาแล้ว
เอาหมวกต้นไม้กับหมวกเป็นบอย
หลังหินเอาอีกแล้ว
เฮ้ยผมอยากเป็นหมวกพี่อู๊ดก่อนนิดนึงไม่ทัน
พี่อู๊ดเป็น เอาเว้ย สวยครับ let's go ไม่ตัวโล้นหมดเลยตัวโล้นเจม เจมบอกว่าเดินเดินแหม่งแม่งนะเราเนี่ย ใครปิดไฟใครเปิดวะยืนส่องกับเอฟก่อน
Hello guys, welcome to my Minecraft Let's Play.
ฆ่ากันตรงนี้ได้ปะเนี่ย ไปเปิดให้ เอฟมันอยู่ข้างหน้าตรงนี้เอฟ
จริงเหรอพี่
เออโอ้โห3 ศพเดี๋ยวก่อน
ไอ้สองศพแรกอะ double kill พี่
ตรงไหนเจม
ไม่รู้ผมหาอยู่
สองศพแรกนี่รวมพี่เอ๋ยปะ
ไม่ใช่พี่ลีแน่ๆ
พี่ลีสแกนแล้วนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่เอกแน่นอน
สแกนมา
มันอยู่ข้างหน้านี่เลย อันเนี้ยเต้ยิ้มอะไรอะเต้ยิ้มอะไร ก่อนกดไปเต้ยิ้มอะไรก่อน
เอาจริงนะผมคิดว่าเกมไม่ได้เป็นไอ้พวกกวางพิโรธ
น้องแพทไม่ใช่น้องแพทไม่ใช่
กวางพิโรธต้องระวังให้ดีเลย
อยู่กับพี่เอกกับพี่เอฟเนี่ย ยืนจูบลูกกง
ตอนแรกเห็นเดินมากับเต้นี่
เอ้าเหรอ
ตอนแรกเดินแต่พอไฟดับ เจอ
อ๋อหรือว่าน้องแพทมาทีหลัง
แล้วหนูมาจากด้านขวา
เจมไอ้สองศพแรกอ่ะไม่มีพี่เอ๋ยใช่ปะ
ไม่คือที่ถามคือผมหาขวาบนผมไม่เจอเลยพี่ผมขอเล่าไทม์ไลน์นิดนึงก่อนที่ผมจะโดนโหวตผมดูแน่ๆผมโดนโหวต
ได้เลยเต้
ผมลงมาปั๊บผมไปห้อง O2 พี่ห้อง O2 กับขับพวงมาลัยเสร็จปุ๊บผมเดินผ่านห้อง weapon แล้วและทีนี้ก็เดินเข้ามาในห้อง vital เจอ4คนน่าจะเป็นมีพี่เอกก็ป่ะพี่เอกกับเจมผมไม่แน่ใจเหมือนกันทีเนี้ยพอเห็นคนตายผมแยกไปขวาบนนั่นคือไทม์ไลน์
น่าจะอยู่ด้านซ้ายเพราะว่าผมกับพี่ลี่เดินมาจากด้านขวาบนกัน
ใช่ของมันไม่มีนะ
ใช่ไหมไม่มี
ไม่มีเช็ค
ใช่มันไม่มีศพไม่นะก็มันไม่มีศพไง
หรือว่าจะเป็นอาร์ตกับ
ใครมีสแกนว่าผมอยากไปสแกน
ไม่เอาไปทำ quest มา
อาจจะมีการฆ่าก่อนแล้วก็เดินมาทีหลังวะเอฟ
สแกนว่าสแกน
ผมว่างั้น
เอฟบอกผมว่างั้น เอ็มง่วงหรือเปล่าหรือไงน้องแพทคือยังไงเนี่ยเอาไหมเลี้ยงไหมรอบเนี้ยจำได้ว่าติดเลี้ยงอยู่รอบนึงนี่ใช่ไหมเอาแล้วกูบอกเลยน้องแพทฆ่าใครเอาเลยทีนึงนะทีนึงนะพี่ลี่เนี่ยเอาเลยนี่ไงนี่ไงอุ้ยคือศพตรงนี้เลยนะน้องแพทติดเลี้ยงอยู่คนนึงนะน้องแพทยังไงใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหม กูว่าแล้ว กูว่าแล้วแพทไปดูเลยก่อน ติดเลี้ยงอยู่รอบนึงผมติดเลี้ยงน้องแพทอยู่รอบนึงผู้ชมเดี๋ยวผมขอทำหน้าที่นี้ก่อนนะผมขอทำหน้าที่จะได้หายไงเฮ้ยผมต้องเล่นเป็นคนโลกว่ะผมเล่นเป็นคนโลกผมต้องเล่นเป็นคนโลก ก่อนที่จะมีคนตายอีกศพหนึ่งคือศพเนี้ยผมหานานมากมันไม่เจอเลยเว้ยใครตายวะ
พี่ลี่
พี่ลี่
หายไปเลย
คือเดินสวนกับพี่ลี่อ่ะแล้วก็เดินตามไปเสร็จปุ๊บเข้าห้องชืดแล้วก็คาดกันตรงนั้นคือศพอยู่ไหนไม่รู้
เอ้ยเดี๋ยวนะใครเป็นคนแก้ไฟอ่ะ
หรือเปล่า
จะได้เลี้ยงวะ พี่ลี่
เอ้าหนูไม่ได้แก้ไฟไงพี่ถาม
สังเกตว่า F ยังอยู่
แต่ศพเนี้ยไม่ใช่แพทแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เนี้ยที่โหวตอะโหวตเต้ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะคือ killer เหลือกี่คนน่ะ
เป็นไปได้ว่าเต้อาจจะไม่ใช่
ทำไมเหมือนผมจับพิรุธไอ้นี่ได้นะ
เกมจับ
คือศพอะที่มองไม่เห็นคือพี่
ศพแรก
ใช่เหรอเอาแล้วใครยังมีสแกนบ้างเนี่ยผมยังรอ
แยกไม่ออกว่าโลกจริงหรือโลกเล่น
ว่ะเดี๋ยวก่อนนะคือไอตอนแรกอะตอนที่พี่เอก
คือผมมันมีสแกนเหมือนกัน
ประตูมันปิดไปรอบหนึ่ง
อะไรเอฟคือพี่เปิดประตูแล้วพี่ก็ไปรอเอฟไงเอฟสงสัยพี่ทำไมเนี่ยพี่ไม่ได้เป็น
ผมแค่พูดถามพี่เฉย
โอ้เอฟผิดหวังว่ะคือมองหน้ากันมาตั้งนานไม่นึกเลยว่าคือแบบเอฟไม่ยอม
ผมว่าพี่เอกว่ะ
เอาว่าศพ
เจมอะไรเนี่ย
กับพี่เอกอะ
อะไรนะ ไม่ อย่านะ
แพทโหวตพี่
บอกนะ
ผมทำหน้าที่ไปแล้วอ่ะผมทำหน้าที่ไปแล้วนี่แหละที่เหลือต้องแล้วแต่น้องแพทแล้วว่ะตอนนี้เอาไงวะ มีคนเชื่อแล้วเมื่อกี้มีคนเชื่อผมหนึ่งคนนะ เลี้ยง ทั้งเลี้ยงทั้งแทงทั้งผิดนี่หนึ่งคนหนึ่งคน เฮ้ยอ้าว
ตายด้วย
แพท
ไม่อยากจะเชื่อ มันเป็นพวกแก๊งกวางพิโรธจริงๆด้วย
พี่คาเบียงทำไม
แพทวิ่งเข้ามาแล้วเปิดประตูไอ้อาร์ตเป็นศพ
impostor คนที่สาม
กูไม่อยากเชื่อกวางมันกินเนื้อเดี๋ยวนี้
สรุปพี่เอกไม่ได้เป็นเหรอ
เอฟมันเป็นวะเนี่ยหายละ
โหวตพี่ทำไมเนี่ยถามจริง คือโหวตพี่ทำไมวะพี่บอกความจริงนะเว้ย
ควรโหวตแล้วควรโหวตแล้ว แก๊งกวาง 100% เลยเนี่ย
พี่ใหญ่มาก
ไม่แล้วพากูไปหลังหินด้วยนะ
พาไปหลังหิน
ไม่แต่ผมเชื่อพี่เอก 100% เลยนะแต่ว่าพอเจมพูดว่าผมสงสัยผมเขวเลย
พี่ลี่กับหลังหิน
พี่ลี่
เอาพี่เจมส์สงสัยด้วย
พี่ลี่ก็พี่ลี่ทำผมไว้อะผมก็เลยต้องแก้แค้น
ไม่เสียเลยเรา
หายกันแล้วว่ะตอนนี้ พี่ลี่น่าสงสารไอเดี๋ยว เฮ้ย มันคือไอ้หมวกต้นคริสต์มาสว่ะคุณผู้ชมมันคือไอ้หมวกต้นคริสต์มาสเฮ้ยเรามาแบบพูฟกันนะน้องแพทเรามาพูฟกันดีกว่านี่พูฟพูฟพูฟตีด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 เฮ้ยพูฟเลยนี่พูฟเลย อยู่สแกนไม่เสร็จเลยเนี่ย
ไม่ผมยังมาถามว่าใครมีสแกนบ้างอ่ะ
พี่มีคือพี่มารอแล้ว
ใช่หรอผมไม่มีพี่
ซื้อเปล่าซื้อใครหรือเปล่า
ขยะออก
พี่ไปรอเหยื่อ
อีกแล้วเหรอ
หนูไม่มีหนูเลยไม่เห็นอ่ะ
น้องแพทพี่ยืนคือแบบยืนแบบนึกว่า
ไม่มีสแกนกันไหมเหรอ
คือยืนดูดแบบ
หนูไม่มีหนูยืน
magnet อะ
ไม่ดู
เหมือนแม่เหล็กดูดติดกับไอ้แท่นสแกนอะ
เดี๋ยวผมไปสแกน
ดูออกปะ
พี่กำลังจะกดสู้ผมเหรอ
โอ้ยสวนเลยเจม
ผมต้องไปที่อื่นแล้ววะ
โกรธเลยเนี่ยโกรธแล้วข้างล่างเนี่ย
ผมต้องปิดไฟ
ผม
ต้องปิดไฟแล้วฆ่าคนว่ะตอนนี้
สแกนไป
ไอ้ใครโหวตเจมส์ไม่ไหน
อย่ามากด
ใครโหวตพี่เอ๋ยใครโหวต
พี่สคริปต์มาดูย้อนหลังได้เลยF ไหน F บอกว่ามีสแกนน่ะ F บอกมีสแกนแต่เดินมานี่ชัวร์เลยชัวร์เลย ปิดไฟก่อนเอาว่ะจังหวะนี้ว่ะจังหวะนี้ว่ะ F ฆ่า F ก่อนไว้ไม่มีสแกนทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะ
สวยสวยเลยสวยเลยสวย
หนูเจอสองศพที่ห้อง
ถ้า double kill ตรงนั้นแล้วก็5คนตรงนี้คืออะไร
อ้าว
ไอเต้
พีเอสเลิกนัวก่อนแล้วเรามานับกันก่อนดีกว่า
ไม่แล้วเจมส์โดนโหวตแล้วไม่ใช่เหรอพี่กี้เนี้ย
ไม่มันมีคน skip เกินพี่
พี่ลี่ตกใจเหรอว่ามีคนอยู่รอดเพิ่ม
พี่ลี่ไม่ชอบผมยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
อันนี้พี่ลี่หมายถึงเจมส์ไหนเนี่ย
คุณเจมส์
โอเคงั้นผมขอนับตลอดก่อนแล้วกัน
ตลอด
มีผม
มีพี่เอกด้วยครับ
มีพี่เอสอาริฟีนมีเจมส์ลาปิสมีพี่เอก5คนตรงนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ
แต่ตอนไฟดับอ่ะหนูอยู่ห้องไฟ พี่หนูซ่อมไฟ
น้องแพทเป็นคนซ่อมไฟครับ
คือน้องแพทเจอศพไวไหมน้องแพทเจอศพไวไหมเมื่อกี้คือศพอุ่นไหมน้องแพท
คือห้าคน
มีใครบ้างของโปเต้
มีน้องโปเต้มีพี่เจมส์คอนเนอร์พี่เจมส์ลาปิสพี่เอสอาริฟีนแล้วพี่เอกเดินมาเสริมที่หลังจากห้องน้ำมันครับ
จากห้องน้ำมันใช่ก็เลยถึงถามน้องแพทว่าศพมันอุ่นไหมถ้าอุ่นน่ะแสดงว่าพี่ก็ไม่ใช่แล้วเพราะว่ามัน
จะรอดใช่ไหม
คือขอแค่นี้ขอแค่นี้
เอกทำไมเวลาพูดแล้วยิ้มฟัน
มันอยู่หน้าห้องกล้อง
พี่ลี่เอาอีกแล้วนะผมโหวตพี่ลี่แล้วเนี่ยคือ เอ้า
เฮ้ย
ทำไมกูอ่ะ
ผมโหวตไม่ทัน
ใครมันไม่ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนี่ย
เอ้า
ไม่ยอมเลือกตั้ง
เห็นไม่ชัดเลยอ่ะพี่ลี่เราเพิ่งแบบว่าเมื่อกี้นี้กันเลยพี่ลี่อะไรเนี่ยเฮ้ยกายมากายอยู่ปะเนี่ยกายแนะนำหน่อยเฮ้ยต้องปิดไฟแบบว่า โอ้เอฟอะไรเนี่ยกายบอกว่าอะไรวะพี่ฆ่าพี่เจมส์ก่อนอ่ะได้โอ้โหกว่าจะหาชื่อเจอนะกายคือแบบว่าฆ่าพี่เจมส์ก่อน
เอ้าไอ้กาย
กายไม่สืบเลย
พี่เอ๋ยอีกแล้วเหรอ
เพื่อนเปลี่ยนสีแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่เอ๋ยอะ
ทุกคนครับทุกคนครับ
พี่เอ๋ยต้องเสียใจ
ขอพูดก่อนขอพูดก่อน
ว่าไงว่าไง
มีอะไรจะสารภาพไหมครับ
อาถรรพ์สีส้ม
ขากล้องเลยครับ
ฮะ
พี่ลี่ทำไมทำกับพี่เอ๋ยอย่างนี้ ทำไมทำกับพี่เอ๋ยอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชัดแล้ว ชัดแล้ว
ชุดขาวมาเลยคากล้องจะจัดเมื่อกี้พี่เอ๋ยกำลังยืนทำ quest อยู่ตรงเสาเลยแล้วก็แวบคากล้อง
เสากาย
ใช่เสากายด้วย
เสากาย
ละครเก่งว่ะเล่นละครเก่งว่ะอาร์ตสุดยอดว่ะ
ใช่
เฮ้ยแต่พี่ก็อยู่กับพี่เอ๋ยตอนแรกนะ
ไม่ผมไม่ได้อยู่
หนูอยู่กับคอจอตลอดไป
ใช่ใช่แพทอยู่กับพี่
อะไรนะเอฟบ่นใครนะ
ผมโหวตพี่เอสผมสงสัยพี่เอส
สงสัยทำไมเนี่ย
คือสีขาวคากล้องแบบเลือดกระสัด
พี่เอสมันนัวไฟ
เอฟจะบอกว่าเอฟไม่โหวตพี่ลี่เหรอ
ไม่บอก
โหวตพี่ลี่
อ้
าวเอฟ
ไม่นะเราเห็นมากับตาเนี่ยเอฟ
พี่เอกพี่โหวตใคร
อย่า
โหวตพี่ลี่
ไฟขึ้นจริง
มันเป็นกล้องถ่ายทอดสดจริงหรือเปล่า
อาจจะเป็นย้อนหลัง
ใครโหวตกูวะ กูโหวตตัวเองเหรอ ถ้าผมเล่นแล้วผมไม่ชนะเนี่ยแสดงว่าโทษกายได้เลยเว้ยเพราะว่ากายบอกว่าให้ฆ่าเจมส์ก่อนนานมากกว่าจะเสร็จเอาเว้ยยิงเสร็จพร้อมกันเลยไปตื้อๆก่อนไปตื้อๆก่อนเดี๋ยวให้กลับมาฆ่าเจมส์เดี๋ยวโปเต้สงสัยพี่ไปซ้ายเองพี่ไปซ้ายเองใครอะ ไม่มีศพไม่มีศพเช็คศพอยู่ไม่มีศพ เจมส์เฮ้ยผมต้องปิดไฟก่อนว่ะผมต้องปิดไฟก่อนถึงจะฆ่าเจมส์ได้เจมส์โอ้โหปิดประตูด้วย ต้องออกขวาไปฆ่าเจมส์เฮ้ยเจมส์น่าจะอยู่ตรงนี้แน่เลยผมว่าเจมส์อยู่ตรงนี้ว่ะใครปิดอีกแล้ววะเนี่ยโอ้โหแล้วเอฟมันรอเปิดไฟอยู่ อ๋อคือลาปิดไปไอ้นี่นี่หว่า มีศพปะเนี่ยตรงเนี้ยไม่มีผมเหลือผมคนเดียวแล้วเวรกรรมเวรกรรมเจมส์ไปไหนวะเจมส์หาย อ้าวอยู่ขวาบนอยู่ขวาบนเต้พี่จะไปฆ่าเจมส์ไม่ต้องห่วงเจมส์ปิดไฟซะด้วยเจมส์อยู่ไหนวะแสดงว่าเจมส์น่าจะลงมา โอ้มีคนดูกล้องอ่ะมีคนดูกล้อง เต้มันดูกล้องอยู่ผมฆ่าไม่ได้กาย พี่ฆ่าไม่ได้
จากลางสังหรณ์ของ
น่าจะฆ่า
ว่าที่มันไม่เกิดศพขึ้นเนี่ยคือ
น่าจะเพราะว่า
ต้องเป็นหนึ่งในคนที่ AFK หรือคนที่เฝ้า AFK อย่างแน่นอน
ไม่จริงไม่จริง
ใครเฝ้าบ้างใครเฝ้า
เอามาแล้วเหรอ
หนูอยู่กับ
แพทเฝ้า
พี่ลาปิสตลอดไป
ใช่แล้วมันไม่มีเหตุการณ์ในการฆ่ากันเกิดขึ้นเลย
เพราะว่าฆาตกรรู้ไงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทีนี้ก็เลยเอาข้อมูลเนี้ยมาอ้าง
พาไปทางอื่น
แพทยิ้มมุมปากพี่เอกว่าไงพี่เอก
พี่เอฟ รอดเท่ากับพี่เอฟเป็นทฤษฎีนี้ยังใช้ได้อยู่จริงครับผม by เจมส์ซีคอนเนอร์
เอฟมันโดน
เจมส์ซีคอนเนอร์หรอเมื่อกี้ใครพูดชื่อเจมส์วะเอาไปหนึ่งโหวต
พี่ว่าอัดว่ะอันนี้คือ
เหลือ2 quest จะเสร็จแล้ว
คือเท่าที่รู้เลยน่าจะเป็นอัดมากกว่า
แบบพี่โปเต้นัวผิดปกตินะพี่โปเต้เป็นหรือปะ
แค่ตอนไฟดับอะเต้มาจาก
ถูกปกติตลอด
เอาเดี๋ยว
ทำไมเราโดนเนี่ย
แต่ทำไมไม่เห็นมีคนโหวตอัดเลยมีคนโหวตผม
จับคนร้ายให้จะโหวตอัดทำไมเล่าโอ้
เกือบตาย
เจมไปไหนวะเจมไปซ้ายอีกแล้วเจมไปซ้ายอีกแล้วไปเว้ยฆ่าเจมฆ่าเจมบอกเลยก็ฆ่าเจมจังหวะนี้เจมเข้าไปในห้องนี้แล้วคนเยอะมากโอ้กายขอถามทำไมถึงต้องฆ่าเจมก่อนน่ะคืออะไรส่วนตัวปะเนี่ยกายหรือไงเอ้าพี่รีบปิดทำไมก่อน ฆ่าก่อนแล้ว ผมว่าผมชนะว่ะ
เจมส์ซีคอร์เนอร์
แพทในสุดก็ได้เจอความจริง
อะไรพี่
แพททำเป็นไม่เห็นพี่เดินตามแพทกับเจมมาตั้งนาน
หนูเดินตามคอจอตลอดไปไง
ไม่จังหวะที่ห้อง weapon อยู่เปิดเข้าไป
หนูอยู่ด้วยเหรอ
ครับน้องไก่เจมส์อยู่ ใช่แพทอยู่แพทอย่าเลี้ยง
เป็นบ้าไปแล้ว
พี่เอกอยู่กับผมตลอดเวลาเอฟมึงอันนี้มึงนัวพี่หรือว่านัวใคร
ไม่ได้นัว
พี่ฆ่าเราขำเองเหรอหรืออะไรเนี่ยทำไมอยู่ดีพี่ขำเป็นบ้า
ไม่ใช่คือ
พี่ไปฆ่าคน
คือแหวกประตูแบบเปิดประตูเข้าไปพี่เอกอยู่กับตัวต่อตัว
แล้วพี่เอกอยู่
แพทก็เดินเข้ามาด้วยแล้วเราก็ยืน
อ้าวอ้างไงแอบอ้างหนูอยู่กับพี่ลาพิษตลอดไปพี่
ตอนนี้คะแนนเจมไม่ให้
แพทเป็นบ้าไปแล้วทุกคน
ไม่นี่ศพอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
พี่เอกอยู่หน้าห้องไม่ได้อยู่ในห้องไม่เหรอ
พี่เอกถึงเดินออกไปไงเพราะว่าข้างในมันมีศพเรายืนคุยกันตั้ง
ลืมเปิดไมค์เหรอคือใช่พี่อยู่นะห้องตามที่อาร์ตบอกเลยแล้วข้างในอ่ะมี
ให้แพทเลี้ยงผี
ข้างในไม่รู้ถ้าจะบอกว่าเลี้ยงผีอ่ะถ้าจะบอกว่าล้างผีแล้ววะถ้าจะบอกว่าเลี้ยงผีเนี่ยอัดก็ต้องเลี้ยงพี่ด้วยดิไม่ใช่ซึ่งอัดไม่เลี้ยงพี่อยู่แล้วแล้วอัดบอกว่าพี่อยู่หน้าห้องแล้วศพมันอยู่ข้างในแล้วเอฟอยู่ข้างในคืออะไรเอฟ
ผมแพทพี่ยืนดูศพ
ไม่ คืออัดออกมาแล้วเจอพี่อัดออกมาแล้วเห็นพี่
หนูไม่อยู่ตรงนั้นเลยหนูอยู่กับพี่เจมส์ลาพิษตลอดไป
พี่เอสเชื่อผมเลยพี่เอสเต้อัด
พูดความจริง
สวยสวยสวย
ไม่
ลงเป็นเอกเลย
แล้วพี่เอกไม่ได้เปิดไมค์ตั้งนานพอเปิดไมค์ปุ๊บโดนโหวตเลย
อยู่กับผมตลอดเวลา
อ้าว
เป็น
พี่เอกเป็น
พูดความจริง
น้องเต็มที่แล้วพี่เอกน้องพยายามสุดความสามารถ
พี่ลี่เหรอพี่ลี่เหรอ
น้องพยายามอย่างสุดซึ้งที่จะไม่ให้พี่โดนโหวตแต่ไม่มันเป็นไม่เป็นผลพี่หนูพยายามแล้วจริง
คืออย่างนี้เจมพี่ไม่ได้ฆ่าใครเลยพี่เล็งเจมไว้เพราะว่ากายในช่องแชทบอกว่าให้ฆ่าเจมก่อนถึงจะรอดพี่ก็เลยตามฆ่าเจม เนี่ยซีเนเตอร์เนี่ยอยู่ในช่องแชทพี่เนี่ย
โอ้โหกาย
โอ้เซ็งเลย